ครูสุรพล คำมณีจันทร์ สรรสร้างศิษย์ เจียนความคิดให้ความรู้สู่รุ่นหลัง เฝ้าอบรมลูกศิษย์เต็มกำลัง ส่งถึงฝั่งทรงคุณค่าสง่างาม สามสิบแปด ปีล่วงผ่านกาลสมัย อุทิศกายอุทิศใจอย่างล้นหลาม ดุจแสงทองส่องสว่างมาทุกยาม เพชรเม็ดงามเกษียณเกษมเปรมปรีดา
ประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง
วันสุดท้ายในเครื่องแบบแถบเครื่องราช รับใช้ชาติราชหลวงล่วงเกษียณความทรงจำความลำบากความภาคเพียรยังวนเวียนดุจวันวานเพิ่งผ่านมาเรียนผู้อำนวยการโรงเรียน Anuban Khonkaen ท่านดอกเตอร์ประจวบสิริภักดิ์บอร์ดบริหารและคณะครูทุกท่านกระผม นายสุรพล คำมณีจันทร์จากวันแรกตั้งแต่ได้รับบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู จนถึงวันสุดท้าย ในวันเกษียณอายุราชการรวมแล้วเป็นเวลา สามสิบแปด ปี สอง เดือน สอง วัน กระผมได้ทุ่มเทความรู้ความสามารถที่ได้ร่ำเรียนอบรมสัมมนามาสั่งสอนนักเรียนให้เกิดความรู้ความสามารถคิดได้แก้ปัญหาเป็นมีความรู้ตามหลักสูตรแกนกลางที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้นอกจากการสอนแล้วกระผมยังปลูกฝังค่านิยมและอุปนิสัยระเบียบวินัย การเป็นผู้นำ การมีความคิดสร้างสรรค์การมีความรับผิดชอบในหน้าที่และการเป็นผู้มีจิตสาธารณะกระผมมีความภาคภูมิใจในอาชีพครูเป็นอย่างมากตลอดเวลาที่ผ่านมากระผมคิดว่าได้ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แล้วสุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการพี่น้องเพื่อนครูกัลยาณมิตรทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีตลอดมาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองมีความเจริญในหน้าที่การงานขอขอบคุณครับ
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใคร หนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ